Apa salahku, apa salah ibuku, hidupku dirundung pilu. Tak ada yang mau, yang menginginkan aku untuk jadi pengobat pilu, untuk jadi penawar rindu, untuk jadi kekasih hatiku. Timur ke barat, selatan ke utara, tak juga aku berjumpa. Dari musim durian hingga musim rambutan, tak kunjung aku dapatkan.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันมาลี เสียมไหมค่ะ มาจากโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์นราธิวาส คือวันนี้ได้มาอบรมภาษามาลายู จากที่ตัวเองเรียนรู้มาคือภาษามาลายูเหมือนกันค่ะ แต่ว่าบางคำก็จะมีขัดๆ พอได้มาอบรมรู้สึกว่าชัดเจนขึ้นค่ะ และก็วิทยากรก็รู้สึกว่าเป็นกันเองค่ะ ทำให้ตื่นเต้นน้อยลง และก็สามารถที่จะเรียนรู้ไปได้มากเลยค่ะ
Pengumuman, pengumuman, siapa yang mau bantu tolong aku, kasihani aku, tolong carikan diriku, kekasih hatiku, siapa yang mau? Ibu, bapak punya anak, bilang-bilang aku, aku yang tengah malu sama teman-temanku, karena cuma diriku yang tak laku.
สวัสดีครับ ผมนายอับดุลลอฮ์ คารีดาโอ อาจารย์แผนกวิชาภาษามาลายู ภาควิชาภาษาตะวันออก คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ผมในฐานะที่เป็นประธานโครงการอบรมภาษามาลายูเบื้องต้นให้กับคุณครูในโรงเรียนมัธยมศึกษานะครับ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรก และจัดที่ จังหวัดตรังนะครับ โครงการของเรามีวัตถุประสงค์เพื่ออบรมภาษามาลายูเบื้องต้นให้กับคุณครูในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ซึ่งผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้มาจากทั้งหมด 11 จังหวัดนะครับ ผู้เข้าร่วมอบรมของเรานะครับ มีทั้งผู้ที่มีประสบการณ์ในการสอนภาษามาลายู รวมไปจนถึงผู้ที่ไม่มีพื้นฐานในภาษามาลายู แต่เป็นคุณครูที่สนใจเกี่ยวกับภาษามาลายู ในการจัดอบรมภาษามาลายูนี้นะครับ มีการอบรมภาษามาลายูเบื้องต้นให้กับคุณครู โดยเฉพาะคุณครูที่ไม่มีพื้นฐาน และเราได้สอดแทรกเกี่ยวกับกลวิธีการสอนภาษามาลายูในชั้นเรียน ให้มีความสนุก ให้มีความน่าสนใจ ซึ่งในการจัดอบรมทั้ง 3 วันนี้ เราได้รับความร่วมมือจากคุณครูในระดับมัธยมศึกษาอย่างดียิ่งนะครับ มีการเข้าร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ในชั้นเรียนเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งเราหวังว่าคุณครูนะครับ สามารถที่จะนำความรู้ก็คือภาษามาลายู ในการไปใช้สอนในระดับโรงเรียนของตนเอง และจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนให้มีความสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ Hujan turun, hujan turun, lebatnya, lebatnya, baju habis basah, baju habis basah. Sejuknya, sejuknya, sejuknya. Letih ด้วย Okey, sila duduk. Terima kasih.